กรีดใครอ่ะกรีดใครอ่ะกรีดด้วยกรีดด้วย กรีดด้วย
เห็นดาราสาวว่าดาราสาว มันมีอยากรู้เรื่องชาวบ้าน
เฮ้ยเขากรีดใครอ่ะ เฮ้ยกรีดใครอ่ะ
เฮ้ยกบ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  กบโดนต้มกบโดนตบ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ และนี่คือรายการ พร้อมค่ะ
Gala Taklee Genesis ของน้องพีคเอง เย้ คือเพื่อนมาเยอะมากคุณนา
จริง
เพื่อนมาแบบคือมี 20 ทีเพื่อนมา 25
ไม่วันนี้พีคเหมาลงให้เพื่อนหมดเลยอะดูทุกคนดู
ถูก เดี๋ยวเหมาลงให้เพื่อนแต่เพื่อนเอาเงินมา
มีแต่เพื่อนมีแต่ฝูง ที่หลังนะคะ ถ้าเด็ก BNK คนไหนได้ไปเล่นหนัง ต้องขอที่เขาไว้100 CGM อะไรใดๆ เราชวนมาหมด
เพื่อใครอยากมา
เพราะว่าเราจะมาเป็นแบบว่า พลังให้กับเพื่อนๆ พลังหญิงพลังสาว
จริง มาก
เออ empower นะ
อันนี้คือเราอาจจะเล่นแบบว่าบทสมทบไม่ใหญ่มาก
ใช่
ยังแบบเพื่อนมาขนาดนี้ไม่อยากจะคิดถ้าวันหนึ่งเล่นเป็นนางเอก
ก็คือมากันเต็มโรง
อืม
ฉันจะเหมาหนึ่งโรง
โรงหนัง
หนึ่งโรงศพ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงหนังลงหนัง
หยุดหยุดดิหยุดใช้ตัวเองดิ
ไม่ก็นี่ไงขนาดแบบรับบทเป็นแบบว่า
นั่นแหละ เป็นแบบว่านักแสดงสมทบอะไรอย่างนี้
เออ แต่ว่าคนยังมา support เยอะขนาดนี้ แล้วถ้าเพื่อนผมได้เล่นเป็นตัวหลักขึ้นมาบอกเลยว่าเพื่อนผมจะเหมาลง10โรงให้กับแฟนคลับค่ะ
แฟนคลับไม่ต้องจ่าย
ไม่แต่ว่าถ้าพี่เอาเงินมาเดี๋ยวหนูจะเหมาลงให้พี่
ใช่ค่ะ ก็สำหรับผู้จัดทุกท่านนะคะ ใครสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะ
แต่ต่อ
เตะต่อ
แต่ต่อแต่ต่อ
ติดต่อ แต่ต่อ
แต่ต่อไม่ได
<laughs> นะคะสามารถติดต่อพวก้เราได้เลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูบรรยากาศ
อ่า
ใช่แล้ว
แต่ว่าเมื่อวานฉันอะแอบไปดูหนังเรื่องหนึ่งมาเว้ยซึ่งแบบมันมี teaser มาให้ดู
อ่ะ
คือยิ่งใหญ่มากคือฉันน่ะดูในเนี้ยก็ยังรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเวอร์มาก
จริง
แต่มันแบบพอมันมาเห็นในจอแบบ
จริง ที่มันเป็นจอใหญ่อ่ะ
<coughs> อันเบิ่มอย่างเงี้ย แล้วมันแบบยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบ
ใช่ ตื่นเต้นเนาะ
เออหนังมันแบบเป็นหนังแบบฟอร์มใหญ่มากๆจริงๆอะไรเงี้ย
คุณได้ดูใน คุณได้ดูแบบ trailer ในแบบจอ IMAX ปะ มันใหญ่กว่านั้น
ยัง
ยัง
มากเลยนะ
จริงเหรอ
อืมใช่
แต่เห็นผ่านๆคือ
เออ
close up อะหน้าแบบหน้าเท่าตึกแปดชั้นอะ
ขอตัดต่อมาให้หน่อยว่าหน้าเท่าตึกแปดชั้นมันเป็นยังไง
ตึกแปดชั้น
ห้ามออกเลยนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อืม
ก็แนะนำนะทุกคนจริงๆ แนะนำให้มาดูในโรงเพราะว่า
ใช่ใช่
เดี๋ยว
มันจะได้บรรยากาศที่แบบ บรรยากาศเดิมๆที่เดิม
เริ่มครบ7 ปีแล้วมึง
ๆนั่นแหละมันจะได้
ยังไม่ครบ 7 วิแต่ว่าครบพยางค์ละ
บรรยากาศที่แบบมันทำให้เราแบบรู้สึกว่า
เป็นสร้างประสบการณ์ใหม่อะไรเงี้ย
เออมันสนุกจริงๆไหนพีคลองเล่าดีว่าแบบว่า
เรื่องย่อ
เรื่องย่อมันเป็นประมาณไหน
ได้คือเรื่องมันมีอยู่ว่ามีผู้หญิงคนนึงที่ชื่อสเตลล่าอะไรเงี้ยคือพ่อเขาหายไปเขาก็ต้องแบบว่าทำภารกิจตามหาพ่อในเรื่องซึ่งภารกิจตามหาพ่อเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากเย็นมากเพราะเราจะต้อง warp เวลาไปช่วงอดีตปัจจุบันแล้วก็อนาคตซึ่งก็ อยากให้ติดตามต่อไปว่าผู้หญิงคนนี้จะช่วยพ่อได้สำเร็จไหมนะคะซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือสเตลล่ารับบทโดยพี่พอลล่านั่นเองค่ะ
อืม
เมื่อกี้แอบเห็นพี่พอลล่าข้างหน้าคือ
อืม
สวยมาก
สวยมาก
ไม่แกเราฉันเคยดูแบบฉันชอบดูเนื้อคู่มากฉันชอบ
นี่ขนาด
คือฉันดูเนื้อคู่แบบทุกภาค
ดูเนื้อคู่มากแล้วแบบ ใช่
ทุกอัน
ไม่แล้วฉันแบบชอบแต่ก่อนอะจะแบบจำบทได้ทุกอัน
อ่ะแล้ว TikTok อะไร อืม อืมอืม
มันติดนะเนี่ยมันติดนะเนี่ย
เออรู้สึกว่าแบบ สานฝันเหมือนกันได้มาเจอวันนี้
จริง
อืมอืม
อันนี้คือมีอยู่จริงไหม เป็นแบบ คือไม่มีอยู่จริงป่ะ เฮ้ย AI มาก แบบว่า
เออกูเริ่มอายแล้ว
พี่เขาบอก
หนึ่งสองสาม หมาเข้าได้ด้วยเหรอคะ
อุ้ยมีคนเห่าต่อ
หมาเข้ามา
กูมา
อันนี้มาในลุค คลาสสิก น้อยแต่มากเรียบแต่โก
โง่แต่
สวย
ตอนนี้มีคนโดนด่าแล้วช่องแชทรอด่าแล้วครับ
ไม่เอาเราคนกันเองเราพูดกันได้สนุกสนุกทุกคนอย่าว่านะ
อย่าว่าพี่
อย่าว่าที่หลังกล้อง
โอเค
อันนี้เป็นชุด เดรสนะคะแล้วก็อันนี้เป็น สรไม่โทรอย
อ่านว่า
สร้อยไข่มุก
อ๋อเหรอโอเค
แล้วก็
อืม
อันนี้นาฬิกานะคะไว้ดูเวลา
อืม
แล้วก็อันนี้ ต่างหูรูปหัวใจนะคะ แล้วก็มีกระเป๋าไว้หิ้วให้มันดูมีอะไร ให้มันได้หิ้วให้มันได้จับไม่งั้นวางมือไม่ถูก ถ้าสมมติว่าเราไม่มีกระเป๋าใช่ไหม
และเรามีรองเท้า
เรามีรองเท้า เจ็บมาก
อ้าว
คือถ้าสมมติว่าเราไปหน้า backdrop เนี่ยเราไม่มีกระเป๋าอะเราก็เป็นอย่างงี้คือแบบ ยืนยังไงดีวะถ้าสมมติเรามีกระเป๋าใช่ไหมเราก็จะแบบ นี่ก็จะมีอะไรให้จับ เหมือนเรา BTS อะไรแบบนั้น เสร็จละ
อ๋อนี่คือฟังก์ชันนี่คือฟังก์ชันของกระเป๋าเหรอ
ใช่
ไม่ได้มีเป็นฟังก์ชันไว้ใส่เก็บของ
เอามีไว้แบบถือแค่เขินสำหรับ introvert
อ๋อ
เวลาแบบ เอ้ยไม่อยากทักใครก็แบบถือเป๋าอยู่ <laughs> ไม่ว่าเอามือขึ้นมาถือเป๋าอยู่
อะอะไรครับเนี่ยเออ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กับคนที่ถือได้ว่ามีขนานนามมากที่สุดในโลกใบนี้แล้ว เพราะเขาคือ Popper BNK48 Popper Captain N5 และ Popper Kara ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าลุควันนี้
ลุควันนี้
แต่งหน้ายังไง มีแบบ reference ไหมพี่
มี reference ใหม่ ไม่มีแต่ว่าตั้งใจแค่แบบว่าจะไม่ glitter มาก เพราะว่าเขาต้องการแบบ glam glam ฉันก็เลยจะแบบเป็นโทนแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติธรรมใจให้เข้ากับหนังไวไฟวะ
Wi-Fi
ไซไฟ
หนัง Wi-Fi
หนัง Wi-Fi
หนัง Wi-Fi
หน่อยอ่ะ
หรือว่าเข้าเน็ตได้
ถือว่าเป็นเกียรติมากที่ได้ปรากฏตัวในรายการนี้สักทีดิฉันรอมาอย่างยาวนาน
เดี๋ยวในอนาคตจะได้มีคอนเทนต์แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
นี่ลุควันนี้เขามาเป็นแบบไหนคะ
มาเป็นแบบเป็นสูทค่ะที่เราชอบใส่โอเคเป็นสูทแล้วก็นี่มีความสุดๆเท่ๆโยแล้วก็เขาบอกว่าเป็นแบบดำน้ำเงินทองอะไรอย่างงี้ใช่ปะเราดำแล้วแต่ว่าเรามีอ c เซสซอรีสีทอง ซึ่งเราซื้อมาจากดิสนีย์แลนด์รอบที่แล้วเราไม่ได้ใช้สักทีนี่น่ารักไหมน้องชิปนี่เป็นไงล่ะ
ซื้อแหวนจากดิสนีย์แลนด์
ถูก
อยู่ที่ไหนก็ glam ได้นะคะ
แน่นอนค่ะ
คุณป๊อปเปอร์
แม้กระทั่งดิสนีย์แลนด์ก็ยังเก็บได้ใครจะไปรู้
ยังไม่ได้ถามลุคผู้จัดวันนี้เลยป่ะ
มาถามให้ค่ะ แล้วลุคคุณพิธีกรฮูปวันนี้เป็นไงบ้างคะ
วันนี้ค่ะเนื่องจากว่าเรามาในฐานะแบบ BNK แล้วแบบเป็นกัปตันวงด้วย ก็พยายามแต่งตัวให้เรียบร้อยที่สุดค่ะ
อยากให้ลุคเลยจริง
เรียบร้อยที่สุดค่ะ ก็เลยเป็นแบบเชิ้ตแล้วก็แบบเป็นกระโปรง เน้นแบบโทนดำแบบโทนแบบโทนดำสุภาพเรียบร้อยค่ะ แล้วก็วันนี้เราแบบไม่มีผม เราก็เลย
ไม่ว่าแต่ผมคุณไปไหนครับ
เพราะว่าคิวผมเนี้ยกำลังจะมาในวันศุกร์ ก็เลยจะต้องเป็นผมสั้นก่อนวันนี้เราก็เลยมาแบบเท่ๆ
ถามเป็นความรู้สำหรับผู้ชายที่ดูครับ คิวผมคืออะไร
คือผมปลอมคือเวลาเราจะต้องไปต่อผมเราจะต้องนัดคิวเขาแล้วมันคือคิวพักผมของเรา เราก็จัดเวลาไว้ว่าเราจะพักผม2 อาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งใด ๆ เราก็จะแบบยังไม่ถึงคิวผมยาว
อืม
จะไปถามสามสาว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 
ไป
แก๊งนี้ต่อนะคะ
ไปอันนี้คุณป๊อปเปอร์คาร่าคอปเปอร์เบนเคเบอร์ไฟ
นะคะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะดีเป็นเกียรติมากค่ะ ที่ได้มาออกช่อง
เมื่อไหร่ครับเมื่อไหร่คุณจะชวนเขาเข้ามารายการ
หน้าสวยด้านนี้
แย่มาก
คุยกับใครคะโทษที
ก็เร็วนี้แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดคุณแฟนคลับคาร่าได้ฟังอยู่นะคะ แล้วก็อยากให้คาร่าได้มาร่วมงานกับพวกเราก็อย่าลืม Super Thanks
อ๋อคือเราเป็นระบบนั้น เป็นระบบโอเคอย่าลืม Super Thanks นะคะ เพราะว่าคาร่าอยากมาออกในช่องอะไรนะคะ พร้อมค่ะ
มาก
พร้อมแล้วค่ะ นี่
อืม
ขออนุญาตนะคะ
สวัสดีค่ะ
รายการดังค่ะทุกคน
รายการดังครับรายการดังครับ
ต้องทำไม
โอ้ที่มีพิธีกรสาวสวยสองคนหรือเปล่าคะเนี่ย
อืมใช่ครับ ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรผู้กองหมอ
น้องฮูปกับน้องพีคค่ะ
ไม่เขาถามชื่อพี่พี่ชื่ออะไร
จริงเหรอ เอาอะไรอ่ะ
สอบถามสัมภาษณ์สาวๆ อยากรู้ว่าลุควันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็แต่งหน้าอะไรกันยังไงนะคะ ไปต่อที่นี่เลย
ก็ลุควันนี้นะคะจะมา
เป็นลุคนั่ง
ในแนว ก็คือลุค ทั่วไปแต่งออกงานทั่วไป
นี่ทั่วไปเหรอคะ ทั่วไปของเรานี่มันไม่เท่ากัน
วันนี้จะออกแนวแบบสีชมพูแต่ว่าไม่ได้ชมพูแบบโดดเป็นชมพูแบบ
ตุน
ตุนตุนอย่างนี้ แล้วก็ชุดก็จะมีความแบบ เกาหลีเกาใจแบบเวียดนามอย่างเงี้ยก็จะมีตรงนี้ด้วยเป็นแบบ Taklee ไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม แล้วก็จะมีแหวนแล้วก็แบบ feel นี้แต่ว่าคือเสียใจมากเพราะว่าอยากใส่ส้นสูงมาเพราะทุกคนใส่ส้นสูงมาหนูไม่ได้ใส่มาใช่ปะมันก็รู้สึกว่าเตี้ยมากแต่ไม่เป็นไร
คนละข้างไหมล่ะ
แบ่งกัน
คนละข้างไหม ได้มา
เดี๋ยวว่าลุคนี้ผ่านลุคนี้ผ่านใช่ไหมคะ สวยงามสวยงาม ก็วันนี้ก็มาเป็นแบบลุคแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเหมือนมางานกาล่าน้องพีบอกว่าอยากให้แบบ feel prom night แล้วก็เลยแบบเป็นสาวสาวปาร์ตี้นิดนึงแต่เราก็มีความแบบสวยอยู่ติด glam นะคะส่วนวันนี้ลุคแต่งหน้าก็จะแบบมีความตั้งใจนิดนึงก็จะออกมาในชมพูชมพูม่วงๆนิดนึงเพราะว่าเหมือนโดนต่อย เขินพอแล้วค่ะ
วันนี้ใครที่มาที่ใครสวยสุด
เอา เลือกไม่ได้นะคะหนูแล้วกัน ขอบคุณนะคะ นี่ต่อไปเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูกับคนที่สวยที่สุดในงานเขาเตรียมตัวมาตั้งแต่เมื่อวาน เลือกชุดประมาณ 10 วันกว่าจะได้ชุดนี้มาบอกเลยว่าเขาเตรียมตัวดีมาก แล้วเราไปชมกันได้เลยค่ะ
คือเวอร์เกินส่งเวอร์คือจริงๆก็ถ่ายชุดแบบธรรมดานี่แหละค่ะ ที่เป็นเดรสธรรมดาแล้วน้องพีคบอกว่าไม่ได้พี่มันไม่ glam พอ ก็เลยส่งไปให้ว่าเอาไหนอะไร แล้วน้องก็เลือกมาได้เป็นชุดนี้ค่ะ ไม่มีอะไรทั่วไปธรรมดาเลย
ไหนดูซิรองเท้าค่ะซูมรองเท้า
glam
glam
ส้นจะหลุดเลย ส้นจะหลุดนะคะ เคล็ดลับนางฟ้า
เคล็ดลับนางฟ้ามาก ไหนดูผมเออผมพี่เซนผม
นี่ผมจริงนะคะไม่ใช่ผมต่อนะ
ผมจริงนะคะ รอนมาตั้งแต่8 โมงเช้า
เวอร์
เฮ้ยไหนดูกำไลไหนมีกี่เม็ดไหนชอบไหนสิ
นี่เป็นเอาไว้เวลาเบื่อเบื่อนั่งนับอะไรอ่ะ ที่แขนไม่พอที่คอต่อเลยอะไรอ่ะพอแล้วแค่นี้แหละ
ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีอะไรมากแต่งธรรมดา ขอบคุณค่ะ
ส่งไปนู่น
แล้วเราไปมีคนหนึ่งอ่ะให้น้อง
เราจะพาไปดูคนที่เตรียมตัวมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้ว
เดี๋ยวนะคุณเป็นพิธีกรรายการนี้เหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
พิธีกรรายการ
เขาส่งต่อให้หนูทำเราก็รับเต็มที่นะคะ เราจะส่งต่อให้
เดี๋ยวคุณพิธีกรพาไปเลยพาไป
เราจะพาทุกคนไปดูนะคะ คนที่เตรียมตัวมาตั้งแต่ 2 ปีที่แล้วเพื่องานน้องพีคในวันนี้เลยอะค่ะไหนดูซิคนคนนี้เขาแบบกำลังหลับเพราะว่าเดี๋ยวเขาต้องใช้ energy ในการแบบมาคุยกับทุกคนนะคะ วันนี้ตามมาเลยค่ะ ก็เปิดประตู เราจะพาทุกคนไปดู นี่นะคะเขามาในธีมอะไรคะคุณฟาง present เลยค่ะทาดา
ธีมอะไรอ่ะมีธีมด้วยเหรอ
วันนี้มาใน look อะไรวันนี้มา
อ๋อวันนี้มาใน look ยืนค่ะ
อุ้ยเล่นไปแล้วใหม่
จริงเหรอโอ้โห look like love แล้วกัน
อะไร look like love ว่าคืออะไร
ไม่มีธีมค่ะวันนี้ครัสสีดำก็เลยแต่งอุ้ยจริงๆก็มีเชือกให้มาดู futuristic ให้เหมาะกับหนังนิดนึง ไม่รู้ค่ะแต่งตัวเป็นแบบ pop star
pop star เหรอ
มีความ cute อยู่ใช่
เพราะอะไรเพราะ
pop star
กลัวเขาไม่รู้
เรื่อยมากอ่ะวันนี้มาให้กำลังใจน้องพีค่ะตื่นเต้นมากรอดูภูมิใจอ่ะ
ในเมื่อคุณเคยมาออกรายการพร้อมค่ะแล้ววันนี้ผมจะให้คุณเป็นพิธีกรภาคสนาม3 ชั่วโมง
อันนี้ได้ค่าตัวไหมคะ
ไม่ได้
เมื่อกี้เขาซ้อม full turn ด้วยนะ
ใช่เหรอ
ใช่เมื่อกี้เขาซ้อม full turn ให้หนูดูเลยดารา
เฮ้ยนี่ไงดารา
พิธีกรรายการแล้วเหรอ
อ๋อนี่ดาราเหรอ
ไม่ใช่คนนี้
คือเปลี่ยนพิธีกรแล้วเหรอเป็นพี่ฟางแทน
ใช่ค่ะน้องเกด present look วันนี้นะคะเนื่องจากเราเคยไปออกพร้อมค่ะ
โดนแย่งงานแล้ว
ใช่
present look วันนี้
เมื่อกี้ข้างในเขา present look กันหมดแล้ว
วันนี้มาในธีม
ขายาว
รากไม้
รากไม้
นางไม้
ถูก
เฮ้ยอันนี้คือมาจากทะเลไหนอ่ะ
คืออันนี้มาจากอันดามัน
เฮ้ยอันนี้คุณเพิ่งขึ้นมาจาก
ซีไล
ฟ์
ถูกต้องเพราะว่าผมคือใช่มาก
ไหนโชว์มุก
อันนี้ยังต้องโชว์อีกเหรอคือเดินไปอ่ะเขาเห็นมุกก่อนหน้าฉันด้วยซ้ำ
อันนี้10 ล้านกะรัตปะ
อันนั้นเพชร
เพชรเนี่ยอยู่บนเปลือกตา
ดูเปลือกตาคนนี้ดีกว่า
ดูความวิ้ง
ไหนแล้วตาคนนี้แหละเราเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไม่อันนี้เห็นแต่ขนตา
อันนี้นอนน้อยอันนี้นอนน้อย
เอ้าอันเนี้ยไม่ได้อันนี้ตาเหล
อันนี้ตาเข
จบ
แล้วนี่ล่ะ
เฮ้ยอันนี้เพชร10 กะรัตแน่นอน
มากกว่า10
introvert
เมื่อกี้ให้ภารกิจฟางว่าพาไปหาดาราในหนังหน่อยเขาก็เลยพามาหาดารา
ว้าย
เพราะฉะนั้นดารา
พาไปหา
ดารา
เดี๋ยวเราจะพาไปเจอดารากันนะคะทุกคนนี่เลยดาราสาวเบอร์หนึ่ง ขอเวลาให้ดาราสาวก่อน ดาราสาวเรามาแล้ว เย้
เย้เย้เย้
คนที่เข้าซีนด้วยกันบ่อยที่สุดเจอกันทุกซีน
เพราะว่ามีกันแค่นี้ ใช่
ซีนอยู่
ต้องอยู่ด้วยกันต้องรักกันไว้
อยากให้แนะนำตัวหน่อย
ค่ะ ชื่อนารานะคะ BNK48 ค่ะ
ได้หนูว่าได้
รุ่นไหน รุ่น
3.5
3.5อ่ะพี่เป็นรุ่น 3.5
ใช่พี่นาราเต้นเก่งมาก
ปืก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 
อุ้ยเขาแอบเห็น
แอบเห็นแอบเห็นแล้วก็
เลยเหรอ
ให้น้องพีคเป็นคนเดียวนะ
หนูไหว้เลย
เหนื่อยเลย ไม่ต้องทำงานอะไรต่อแล้ว ในกองเหรอ ก็สนุกเนาะเธอฉันก็ถ่ายแต่ว่าเหมือนโลมันอาจจะมีความแบบร้อนบ้างอะไรบ้าง แต่ก็รู้สึกว่ามันผ่านไปเร็วมากในวันที่แบบมาทำงาน ไม่ได้รู้สึกว่าตื่นเช้ามาแล้วแบบฉันต้องทำงานต้องแบบ
จะทำอะไรก็ทำ
ด้วยปัญหา
จะทำอะไรก็ทำ
เราเป็นดารา
ไม่แต่อยู่กับพี่นาราสนุกมากพี่นาราแบบชวนคุยตลอดอะไรเงี้ยไม่เหงา สนุกจริง
เกรงใจน้องมากหนูไม่รู้ว่าแบบน้องจะรำคาญพี่ไหมนะ
ชอบ
เพราะว่าพี่แบบพี่ชอบใช่เรื่องสัพเพเหระแล้วก็พูดพี่พูดได้ทั้งวันแล้วน้องพีก็แบบฟังพี่
สนุกมากนั่นแหละประมาณนั้น
อะไรแบบนั้นใช่ตอนถ่ายก็สนุกดีค่ะฝากติดตามด้วย Taklee Genesis นะคะ 12 กันยานี้ก็คือทุกคนได้ดูคลิปนี้ก็น่าจะเข้าไปแล้วนะคะ
ใช่แล้วก็ฝากพี่นาราไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าบทเราสองคนอยู่ด้วยกันตลอดแน่นอน
มีพีคมีนาราค่ะ ไปไป
ขอเสียงกรี๊ดและปรบมือดังๆให้กับผู้กำกับและคณะนักแสดงจาก Taklee Genesis ครับ คุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลนะครับ คุณพอลล่าเทเลอร์พี่ปีเตอร์กอฟรอนโดนะครับ น้องวอวรรณรัตน์น้องนีน่านัชชา คุณนาราเทพสุภาพี่สายอินทิราเจริญปุระและก็น้องพีคภูสิตาครับ เวทีดูแน่นไปเลยนะเชิญครับพี่ครับ
ก็บอกเลยว่าหนังเรื่องนี้จะให้ประสบการณ์ใหม่ๆกับทุกๆคนมากๆเลยค่ะ ทั้ง adventure มีความไซไฟ มีความหลอน มีความรัก มีหลาย ๆ อย่างแบบว่าหลาย element ที่รวมกันก็อยากให้ไปติดตามในหนังค่ะ
ครับ
ต้องปิดเลยดินี่มันแก๊งดาราสาว ไป หน้าส้มมาก ไปหน้าส้มมาก หน้าส้มมาก เออ กินใครอ่ะกินใครอ่ะกินด้วยกินด้วย กินด้วย
เห็นดาราสาวว่าดาราสาว
มันมีอยากรู้เรื่องชาวบ้านเฮ้ยเขากินใครอ่ะ เฮ้ยกินใครอ่ะเฮ้ยกบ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  กบโดนต้มกบโดนตบ
นี่นะคะผมเป็นทีมน้องพีคนะคะเขาเขียนมาให้หลังบัตรจอดรถว่าเป็นทีมน้องพีคค่ะก็จบไปแล้วนะคะ Taklee Genesis นะคะบอกเลยว่าสนุกมากแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> เพื่อนทำถึงมากแล้วก็รู้สึกว่าแบบเส้นเรื่องดำเนินเรื่องแบบทำได้ดีแล้วก็แบบว่าทุกอย่างมันแบบมันลงตัวหมดเลยตอนนี้นะคะ Taklee Genesis ก็เข้าโรงเรียบร้อยแล้วนะคะอย่าลืมไปดูในโรงนะคะบอกเลยว่าดูในโรงโคตรมันแล้วยิ่งแบบดู IMAX คือแบบ บักฮึ่มเลยทุกคนก็อย่าลืมไปดูกันเยอะๆนะคะเราไว้เจอกันกับรายการพร้อมค่ะแล้วก็ช่อง NAKA Channel นะคะยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากเพื่อนพีคด้วยเดี๋ยวพีคจะมาฝากทุกอย่างตอนจบปิดท้ายอีกทีหนึ่ง Let's go
1 2 3สนุกมาก
อืม
สนุกมากเอาจริงเกินที่คาดไว้เยอะมากแม่โทรมาแบบนี้นะ
พี่หันมายิ้มทีนึงเร็ว โยนแสงไปหมดคอแฟนขอไฟส่องหน่อย
เท่มาก
ไหนคุณรีวิวเพื่อนคุณหน่อย
พีคยืนท่าไหนพีคยืนท่าไหน
ทำดีๆนะ
ไอ้เขาว่าเป็นพีคอะ เฮ้ยหลับตาพี่ขอเอาไฟฉายกลับมา หนึ่งสองสาม
ก็วันนี้เป็นวันที่สำคัญกับหนูมากๆอีกหนึ่งวัน เพราะว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของหนูแล้วก็ดีใจมากๆที่มีเพื่อนๆหลายๆคน ที่มาเชียร์หนูอะไรเงี้ยคือจริงๆอะอยากให้แบบคนที่หนูสนิททุกคนมาเลยมากๆแบบหนูดีใจแล้วก็ภูมิใจในการมีภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆนะคะก็อยากฝากทุกคนไปดู Taklee Genesis นะคะเข้าโรงวันที่ 12 กันยายนนี้บอกเลยว่าสนุกมันผจญภัยมีครบรสแน่นอนยังไงก็ฝากรายการพร้อมข่าวไว้ด้วยนะคะบอกเลยว่าเรายังทำต่ออยู่แล้วทุกคนหนูจะ ไม่ได้ไปเล่นหนังจนหมดนะแต่ว่าจ้างได้ค่ะ แต่เราก็ยังคงเป็นแบบ beauty blogger คนสวยกับเพื่อนหูเหมือนเดิมในวันนี้ก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนมากเลยนะคะไว้เจอกันใหม่ใครชอบกดไลค์อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็สามารถให้ Super Thanks เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะคะขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย